สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับ ครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับ ในช่วงวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ตัวแรกนะครับ LPN นะครับ ก็คิดว่าหนทางการกลับมาเติบโตปีหน้าก็ยังไม่ง่ายนะครับ อัปเดตยอดจองล่าสุดนะครับ เพิ่งเปิดโครงการใหม่นะครับ แห่งโครงการที่สองในไตรมาสสอง The Selected เกษตรงามวงวานนะครับ มูลค่าพันล้านขายหมดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน คือวันเสาร์ที่ผ่านมา ส่วนโครงการที่เปิดใหม่ใน คิว สอง ก่อนหน้านี้ได้แก่ สวีทดินแดงนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ขายได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นยอดจองสะสมนะต้นปีเนี่ย ตอนนี้คิดเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเป้านะครับ คงเหลือต้องทำอีกประมาณหมื่นล้านนะครับ ก็ต้องไปหวังนะครับก็ยังเหลืออีกหมื่นล้านนะครับ ต้องไปหวังจาก ห้า โครงการใหม่นะครับ ซึ่งมีโครงการใหม่ที่เปิดตัวในครึ่งปีหลังนะครับ ได้แก่โครงการพหลโยธิน สามสิบสอง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน เพรสสาธุประดิษฐ์ หนึ่พันหกร้อย ล้าน และส่วนที่เหลือนี่ยังไม่เปิดทำเลนะครับ ก็ยังต้องลุ้นต่อไปนะครับ สำหรับแนวโน้มกำไรนะครับ ในปีนี้คงลดลงแน่นอนนะครับ เป้า โอนปีนี้ เก้าพันสี่ร้อย นั้นลดลงจากปีที่แล้ว สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ทำได้แล้ว สองพันสองร้อย นะครับ ขณะที่มี backlog รอโอนในครึ่งปีหลังอีก สี่พัน นะครับ เพราะฉะนั้นยังต้องทำอีกประมาณ สามพัน ล้านนะครับ ซึ่งจะต้องขายจากสต็อกนะครับ ทำให้เป้าโอนปีนี้ยังต้องลุ้นอยู่นะครับ ในขณะที่ margin ยังอ่อนลง เพราะคิดว่าในการขายสต็อกเพื่อมาสร้าง รายได้เพื่อโอนในปีนี้เนี่ยยังมี pressure อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคาดกำไรลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ปีหน้าเนี่ย คาดว่ารายได้จะกลับมาเติบโต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า backlog ปัจจุบันมีรอไปโอนแค่ สามพันห้าร้อย นะครับ ส่วนที่เหลือคงไปหวังจากการขาย ห้า โครงการใหม่นะครับ ซึ่งจะต้องขายให้ได้มากๆนะครับ แล้วโอนให้ทันปีหน้านะครับ ซึ่งเรามองแล้วก็ยังมีความชัดเจนน้อยนะครับ ถ้าดูพิจารณาในเชิง backlog นะครับ สำหรับราคาหุ้นเนี่ย ถ้ามองเอ่อดูแล้วราคาหุ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบรับในแง่ที่ดีเกินไปนะครับ ในขณะที่แนวโน้มกำไรยังไม่แน่นอนนะครับ พี ปัจจุบันเนี่ย ถ้าอิงตามประมาณการที่ปีหน้าจะกลับมาเติบโต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี อี ยังยัง เอ่ออยู่ที่ระดับ สิบเอ็ด เท่าทีเดียวนะครับ ซึ่งเทียบกับค่าเฉลี่ย พี แปด เท่านะครับ แล้วก็พิจารณาถึงแนวโน้มกำไรปีหน้ายังมีความไม่แน่นอนอยู่นะครับ ยังต้องอาศัยการขายที่ดีในครึ่งปีหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเรายังคงคำแนะนำขายนะครับปรับมาใช้ราคาพื้นฐานปี หกหนึ่ง ที่ เก้า บาทที่ พี อี เฉลี่ย แปด เท่า สำหรับตัว TKS นะครับ ก็การเติบโตของบริษัทร่วมจะช่วยชดเชยกำไรจากโรงพิมพ์ที่ลดลงนะครับ กำไร คิว หนึ่ง นะครับ รายได้ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะไม่มีงานพิเศษเหมือนปีก่อน และงานที่เราเลื่อนรับรู้รายได้ไปในครึ่งปีหลังนะครับ อัตรากำไรขั้นต้นลดลงเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายในการขายบริหารเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กำไรจากธุรกิจโรงพิมพ์ลดลง สี่สิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมเพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะมาจาก Synnex นะครับแล้วก็ ที บี เอส พี นะครับทำให้กำไรสุทธิของ TKS ทรงตัวนะครับใกล้เคียงกับเดิมนะครับที่ แปดสิบเก้า ล้านสำหรับปีนี้นะครับ คิว สอง เราคิดว่าแนวโน้มกำไรธุรกิจโรงพิมพ์ยังอ่อนตัว Q on Q และ Year on Year ปกติเป็น Low Season จะไปดีในครึ่งปีหลังส่วนงานที่เราที่เลื่อนมาและงานสแตมป์ร้านสะดวกซื้อที่กลับมาใหม่จากปีก่อนที่ไม่ได้งานนะครับส่วน Synnex ที่มีแนวโน้มดีต่อเนื่องยอดขายสมาร์ทโฟนยังโตยังสูงนะครับเป็นตัวแทนขายสินค้าอุปกรณ์อุปกรณ์เสริมในสินค้า ไอ ที สมาร์ทโฟนและสินค้าอื่นๆและได้ตั้งร่วมบริษัทร่วมนะครับในธุรกิจ Industrial Grade Product ซึ่งจะเริ่มมีรายได้ใน คิว สอง ครับยังอยู่ในระหว่างเจรจานะครับในในธุรกิจ Financial Service ตลอดจนการขยายตลาดในเพื่อนบ้านนะครับราคาพื้นฐานมองไว้ที่ สิบสี่จุดห้าห้า บาทนะครับปรับคำแนะนำนะครับจากขายเป็นทยอยซื้อนะครับแม้ว่าผลประกอบการโรงพิมพ์จะลดลงแต่บริษัทร่วม Synnex ที บี เอส พี ยังเติบโตดีนะครับจึงเพิ่มน้ำหนักในบริษัทร่วมมากขึ้นจึงปรับประมาณการราคาพื้นฐานเนี่ยอิงตาม Sum of the Parts นะครับจากเดิม พี สิบสอง เท่าโดยโรงพิมพ์ยังอิง พี สิบสอง เท่า สี่จุดหกสอง บาทนะครับบวกกับราคาพื้นฐาน Synnex จาก Bloomberg และราคาตลาดของ ที บี เอส พี นะครับให้ส่วนลดที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ สิบสี่บาทห้าสิบห้า สตางค์ปรับคำแนะนำขึ้นนะครับเป็นทยอยซื้อจากเดิมเป็นขายนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในการลงทุนวันนี้ครับสวัสดีครับ